ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นประเด็นดราม่ากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครฟรีนั่นเองนะครับบางคนก็บอกว่ามีหงอคงบางคนก็บอกว่าไม่มีหงอคงนะครับแล้วก็อีกบางคนบางกลุ่มนะครับก็บอกว่านะครับตัวละครเนี่ยเลือกได้ทุกตัวนะครับผมทั้งหมดนอกจากตัวละครที่ collab นั่นเองนะครับพี่ก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอวะพี่ก็เลยแบบจะพามาดูว่า ข้อแตกต่างนะครับในแต่ละแบนเนอร์เนี่ยนะครับ GM ได้โพสต์ว่าอะไรกันบ้างนะครับน้องๆถึงเลยสงสัยกันนะครับผมว่าสรุปแล้วเนี่ยแจกกี่ตัวกี่ตัวนั่นเองนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง brees channel กันด้วยนะครับแล้วก็เย็นนี้เหมือนเดิมครับผมพี่มี stream นะครับแจกเพชรทุกวันนะครับย้ำว่าแจกเพชรทุกวัน test clan ทุกวันใครอยากเข้า clan พี่นะครับตอนนี้ว่างอยู่นะครับแล้วก็ใครอยากได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามแฟนเพจ brees channel กันด้วยนะครับ stream ทุกวันย้ำว่า stream ทุกวันนะครับวันละ 4-5 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพามาดู ในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างที่มาใหม่ล่าสุดก็จะมีในส่วน skin ปืนตัวนี้นะครับเป็นลูกซองเขียวนั่นเองนะครับบางคนก็ยังไงอะน่าจะเกลือไปหลายคนนะพี่บอกเลยน่าจะ เกลือไปหลายคนนะสำหรับ skin ปืนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อยู่ไหนนะลูกซองลูกซองลูกซอง ลูกซองลูกซองอยู่ไหนเอ่ย ลูกซองนี่ไงลูกซองพี่มีแล้วเรียบร้อยนี่เป็นไง เอฟเฟกต์โคตรได้นะเป็นเหมือนผึกคริสตัลเขียวอ่ะดูดิโคตรแจ่มนะครับดูโอ้โหที่จัดๆดูดิ นี่เป็นไงเอาเรื่องนะครับใครหมดเจเพชรไหนลืมบอกพี่กันด้วยนะครับกิจกรรมนี้ก็คืออัปเดตเข้ามาในส่วนตู้สุ่มกาชา5เหรียญนั่นเองนะครับหลายคนก็หมดไป 2,000 3,000 เพชรก็มีนะครับบอกเลยว่าโอ้โหแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับแล้วแต่ดวงบางคนก็หมดไม่ถึง 2,000 เพชรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมมาโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมตัวละครกันดีกว่านะครับที่เกมอัปเดตมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับหลายคนที่สงสัยกันเนี่ยไป เราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทไปรับฟรีๆ500บาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะพอกดลิงก์มาแล้วเนี่ยกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผม โอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนตรงนี้รับ500บาทฟรีนั่นเองนะครับให้เราโอนมาเลยไปที่เบอร์ 0648985233เองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยนะครับแต่พี่แนะนำคือเติม500บาทไปเราจะได้ฟรี500บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับเห็นไหมพี่เติมไป500บาทก็คือจะได้รับ500บาทฟรีนั่นเองนะหรือว่า500เครดิตฟรีนั่นเองนะพอเครดิตเข้าแบบพี่แล้วกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะทีนี้ใครที่ อยากได้ดีท่าปักธงอยากสุ่มไอดีท่าปักธงแบบไม่มีเกลือ 100% นะครับนี่เลยสุ่มไอดีท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% แล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรอบละ20เครดิตเท่านั้นนะครับมีดีท่าปักธงสุดแรอยู่ด้วยบอกเลยว่าออกโคตรง่ายของโคตรแรนะครับโคตรดีนะครับพอเราสุ่มได้ไอดีท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ไอดีท่าปักธงเองเขาก็จะส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็นไอดีเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีแจก500เครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดโอนได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนแบนเนอร์ก่อนนะครับสำหรับในเพจ Free Fire นะครับอัปเดตเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับวันนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมมันข้ามปีกับ Free Fire ส่งท้ายปีเก่านั่นเองนะครับถูกใจสายฟรีแน่นอน 100% นะครับเป็นกิจกรรมคริสต์มาสมันข้ามปีของฟรีที่ Free Fire นั่นเองนะครับนี่เลยตามนี้ก็คือล็อกอินตามที่พี่รีวิวไปนั่นแหละจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันที่12เนาะวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีล็อกอินรับร่มชูชีพนะครับแล้วก็วันที่25เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับผมวันที่25ล็อกอินรับตัวละครฟรี1ตัวย้ำว่า1ตัวเท่านั้นนะครับสามารถเลือกได้จาก4ตัวนี้ นี่แหละที่คนสงสัยเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวพี่ขออธิบายต่อก่อนแล้วก็อันต่อไปก็คือวันที่17นะครับมันข้ามปี happy ที่ Free Fire ก็จะมี skin ดาบปลายตัดนะหัวตัดแล้วก็ skin คู่หูนะครับผมแล้วก็จะมีตั๋ว2ตั๋วนะครับส่วนวันที่25อีกอันนึงก็จะเป็น โหมดหมาป่าเดียวดายนะครับโหมดหมาป่าเดียวดายรับในส่วนกระทะนะครับกระทะถาวรนะครับผมแล้วก็จะมีชิ้นส่วนความทรงจำสีทอง500ใบนะครับแล้วก็จะมีอาหารคู่หูนั่นเองนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็คือ ในแบนเนอร์ตัวนี้นะครับสังเกตดีนะมี4ตัวใช่ไหมนะครับมี4ตัวตัวนี้ นี่เลยมีหญิง3ชาย1นะครับทีนี้เรามาดูแบนเนอร์ใน YouTube บ้าง ในแบนเนอร์ YouTube เพิ่มเข้ามาคือหัวคงครับผม น้องหลายคนก็ที่ ทำไมจาก4ตัวเพิ่มมากี่ตัววะเนี่ยเพิ่มมาอีก3ตัวเนี่ยดูดิ อันนี้4ตัวที่ในแบนเนอร์นี้นะเห็นไหมอันนี้4ตัวนะปั๊บ1 2 3 4อันนี้4ตัวแรกจากแบนเนอร์ Facebook ส่วนแบนเนอร์ YouTube เพิ่มเข้ามาคือมี3ตัวเห็นไหมเนี่ยมีหัวคงด้วย รวมกันก็จะเป็น7ตัว สรุปว่า ให้เลือก ได้4ตัวหรือว่าเลือก7ตัวน้องก็สงสัยนี่แบบก็เลยดราม่ากันไงว่าเฮ้ย สรุปมันเลือกได้กี่ตัวพี่อันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวพี่ส่งดาวไปถามจีมให้ละกันเนาะ ที่ประเด็นที่น้องสงสัยกันเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าเลือกได้ทั้งหมด4คนนะครับอีกบางคนก็เลือกได้ทั้งหมด7ตัว นะครับผมอีกบางคนอีกกลุ่มนึงนะครับบอกว่าเลือกได้ทั้งหมดเนี่ยทุกตัวเลยนะครับเหมือนแบบที่ผ่านมานั่นแหละนะครับเลือกได้ทุกตัวยกเว้นตัวละครที่ collab ตัวละครที่ collab มีอะไรบ้างก็จะมีแอร์ล็อกมีโคโน่มี โจต้ามีอะไรอีกอะนั่นแหละประมาณนั่นแหละนะครับตัวละครที่ collab นะครับผมก็คืออันนั้นไม่แจกฟรีแน่นอนนะครับไม่แจกอีเวนต์แน่นอนจะแบบเซิร์ฟนอกแบบแจกแบบเช่าประมาณนี้ครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่เห็นมีนะครับผมแต่ว่า ในคลิปเนี้ยพี่ให้พี่เดานะพี่ว่าน่าจะแจกทุกตัวนะให้เลือกทุกตัวนะให้เลือกทุกตัวแล้วก็เราเลือกได้1ตัวเท่านั้นนะครับผมนะเหมือนกิจกรรมที่ผ่านมาน้องจำได้ไหมที่แจกตัวละครในฟรีอ่ะแล้วก็ให้เลือกทุกตัวแล้วก็ยังไงอ่ะเลือกได้1ตัวเท่านั้นนะครับ login ในวันที่25เนี่ยนะครับไม่แน่นะไม่แน่นะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวค่ำนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะ ไขข้อสงสัยให้เดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถามจริงให้ว่าตัวละครเนี่ยนะครับที่มาแจกวันที่25เนี่ยนะครับสามารถเลือกได้ทุกตัวหรือเปล่าหรือว่าเลือกได้4ตัวตามแผนเฟสแผน ในเพจนะครับผมในเพจหรือว่าเลือกได้ในแบนเนอร์ YouTube นะครับ7ตัวหรือ4ตัวนะครับหรือทั้งหมดอันนี้เดี๋ยวพี่ถามให้ละกัน นะครับผมโอเคก็รู้เรื่องกันไปละเดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตในส่วนของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามากันดีกว่าเนาะ ของใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับน่าจะอาทิตย์หน้าเนาะนี่นะครับก็จะมี skin ปืนนะครับกอซ่านี้มีเอฟเฟกต์โคตรเท่ดูใหม่ดูใหม่ เอฟเฟกต์เป็นเสือนะครับนี่โอ้โหโคตรเท่เฮ้ยโคตรเอาว่ะนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีในส่วนชุดนี่ชุดผู้หญิงนี่เป็นแพ็คนี่เลย โคตรสวยว่ะดูนี่ทรงผมโคตรเท่ ผูกโบได้ข้างหลังนี่ทีนี้มาดูของผู้ชายบ้างนะครับผมผู้ชายก็ผมยาวเหมือนกันนะนี่ผู้ชายผมยาวเหมือนกันนี่เป็นชุดประมาณนี้เลยเท่ไหมเอาเรื่องนะครับแล้วก็จะมี ice wall ที่อัปเดตเข้าใหม่นี่ ice wall หัวกะโหลกแดงนั่นเองนะครับโอ้โหที่จัดนะครับรอกันได้เลยสำหรับอาทิตย์หน้ามาแน่นอน 100% นะครับเตรียมเพชรกันไว้ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตอนค่ำๆเดี๋ยวพี่ไปส่งดาวนะครับถามเจมให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่เพจ Facebook พี่แล้วกันนะครับ stream ทุกวัน test clan ทุกวันแจกเพชรทุกวันเจอกันครับผมสวัสดีครับ